นี่คือแนวเส้นของวาสนาของผู้ที่มีความขยันกระตือรือร้นชอบหารายได้มากกว่าหนึ่งอย่าง สวัสดีครับมาเรียนรู้ดูเส้นลายมือกันต่อนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของแนวทางวาสนาการเงินการงานความรัก และก็สุขภาพ ของเส้นที่มีลักษณะแนวทางเชื่อมโยงกันนะครับ อย่างแรกก็คือแนววาสนานี่คือต้นทุนของวาสนาแตกหรือว่าวาสนาแตกกิ่งออกเป็นหลายทาง แตกเข้าทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับ ลักษณะแบบนี้ณช่วงเวลาหนึ่งนะต้องบอกว่าณช่วงเวลาหนึ่งผู้ที่มีลักษณะวาสนาแบบนี้ก่อนจะพูดถึงการงานความรักสุขภาพ ต้องบอกว่าแนวทางความคิดของผู้ที่มีแนวลักษณะวาสนาแบบนี้ จะเป็นคนที่มีความคาดหวังสูงในเรื่องของการเงินการสร้างฐานะของตนเอง ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในด้านของหน้าที่การงานอย่างมากนะครับมีแนวความคิดคาดหวังจะสร้างฐานะของตัวเองให้ดีขึ้น หากเป็นด้านการงานและการเงินก็หมายความว่าวาสนาแบบนี้จะเป็นคนที่ขยันนะครับลักษณะของเส้นที่มันแตกเข้ามาฝั่งนี้ แต่ความขยันที่ได้มาพร้อมความเหนื่อยนะความเหนื่อยความสู้ชีวิตที่มากก็คือแนวทางของเส้นที่การที่มันแตกขึ้นทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเส้นที่มันแตกขึ้นมาฝั่งของฝั่งนิ้วโป้งนะครับมันบอกถึง การได้เงินในการสร้างโอกาสนี้มีมากขึ้นบ่อยขึ้น แต่มันก็แฝงมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยความเหนื่อยล้า ความอ่อนเพลีย ความเครียด บวกเข้ามาด้วยพอมาดูฝั่งนี้มันพูดถึงว่า สิ่งที่เจ้าตัวคิดจะหาที่จะทำได้มีความสำเร็จมีผู้ให้การสนับสนุนหรือมีผู้ว่าจ้างอยู่เสมอเพราะฝั่งที่เป็นเส้นสีส้มเนี่ยมันพูดถึงเรื่องของเครดิตความน่าเชื่อถือเกียรติจากหน้าที่การทำงานและแนวทางวาสนาแบบนี้ไม่มีใครทำงานแค่อย่างหนึ่งอย่างเดียวมักจะมีงานซ้อน พร้อมๆกันนะครับเรียกว่าทำงานบริษัทไปด้วยก็รับงานนอกไปด้วย การเงินที่ได้มาก็จะได้มาแบบบ่อยๆที่ตัวเองมีความถนัดเพราะเส้นพวก มันโยงกับเส้นสีเขียวมันพูดถึงงานที่ต้องใช้ในลักษณะ คำพูดการสื่อสารภาษาบัญชีการเงินการงานตัวเลขด้วยก็คือเส้นที่เป็นเส้นสีเขียววิ่งเข้ามาค้ำหาเส้น วาสนาสีน้ำเงิน เรียกว่าเป็นช่วงที่ยอมเหนื่อยนะครับยอมเหนื่อยยอมทำงานมากข้อดีก็คือจะได้ผลตอบแทนกลับมาที่ดี นะครับได้ผลตอบรับตอบแทนการเงินมาที่ดีเพียงแต่ว่า ต้องแลกมาอย่างที่บอกว่าฝั่งครั้งนี้มันพูดถึงความเหนื่อยเมื่อยล้าความเครียดความยุ่งยาก ตามมาด้วยนั่นเอง จึงเป็นแนวว่าที่บอกว่าช่วงหนึ่ง จะทำไปได้แค่ช่วงหนึ่ง เพราะการที่เส้นมีขึ้นมาทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยมันส่งเสริมมันดี มันหาเงินได้เยอะหาเงินได้คล่องแต่ข้อเสียมันทำให้ตัวเอง ไม่มีเวลาส่วนตัว จึงทำงานเสริมอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็จึงหยุดชะงักเลิกไป มาโฟกัสเฉพาะงานอย่างหนึ่งอย่างเดียว ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือลักษณะเส้นแบบนี้หาเงินเก่งแล้วก็ใช้จ่ายเก่งดูเหมือนกัน หากไปด้านความรักก็คือจะช่วงหนึ่งเวลาหนึ่งนะครับ จะมีคนเข้ามาคบมาคุยมารักมาชอบมากอยู่เหมือนกันเพราะเจ้าตัวจะเป็นคนที่มีหน้าตาดีมีความมีเสน่ห์ในตัวเองเยอะอยู่นะครับการที่มีเส้นวาสนาลักษณะฉีกฝั่งข้างนี้อาจเป็นการนิสัยการเลือกคู่ ด้านชีวิตคู่ความรักจึงออกแนวลักษณะ ยังไม่โฟกัสอะไรจริงจังกับใครมากมายนะช่วงเวลาหนึ่งนะครับ เพราะเจ้าตัวจะสนใจเรื่องของการทำมาหากินการหาเงินเสียมากกว่าจึงเป็นคำตอบว่าความรักที่ผ่านเข้ามาในชีวิตจึงเป็นความรักที่หลายคนหลายคบอยู่นั่นเองนะครับ เป็นลักษณะฉาบฉวยชั่วคราวไปก่อนด้านความรักจะเริ่มนิ่งขึ้นก็เมื่อหลัง35เป็นต้นไปนะครับการอยู่ด้วยกันก็ย่อมจะมีปัญหากันบ้างการที่มีเส้นที่มันฉีกมาฝั่งในลาดลำบากตัวนี้ จึงเป็นลักษณะแนวทางความคิดที่มันจะมีความขัดแย้งกันนั่นเองนะครับ อย่างเส้นชีวิตเส้นสีม่วงนี่ มันโยงเข้าหาเส้นสีเขียวมันพูดถึงเรื่องของชีวิตเดินทาง ชีวิตวิ่งเต้นที่ต้องมีการติดต่อ เป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรอยู่นิ่งๆเฉยๆหมายถึงผู้ที่มีเส้นชีวิตแบบนี้จะใช้ชีวิตที่ค่อนข้างจะ มีความเป็นอิสระด้วยส่วนหนึ่ง หมายถึงการเลือกกินเลือกใช้ของชีวิตนี้นะครับ จะมีรสนิยมเป็นของตัวเองอย่างชัดเจน ไม่ชอบให้อะไรมาตีกรอบชีวิตมากจนเกินไป เส้นสีเขียวบอกว่าการสร้างฐานะจะได้ความมั่นคงดังที่ตัวเองปรารถนาอยู่แต่จะต้องดิ้นรนค่อนข้างมากและแนวทางของเส้นชีวิตที่มันอ้อมโค้งเข้ามาฝั่งเนินสุขที่มากอยู่นี่ก็คือหมายว่าชีวิตติดความสุขความสบายชอบชีวิตที่ ใช้จ่ายกินอยู่แบบสบายนะครับการใช้เงินตัวนี้มันก็เลยจะพลอยมากตามไปด้วย มันคือเป็นกรอบชีวิตและโลกส่วนตัวของเจ้าของมือมากอยู่เหมือนกัน ลักษณะแนวทางการเลือกคู่จะเป็นได้คนที่ จะเลือกคู่คนที่มีความเก่งมีความสามารถที่เท่าๆกับตัวเองหรือมากกว่าจะเป็นชาวต่างชาติ แต่ความรักแรกๆมักจะคบเป็นคนในประเทศเดียวกันก่อนนะครับจากนั้น ตัวนี้ก็พูดถึงเรื่องของ ชาวต่างชาติด้วยนั่นเองสุขภาพก็มักจะเป็นด้วยเรื่องของโรคเครียดความดัน หรือการปวดเป็นประจำเดือนโรคที่เกี่ยวกับท้องลำไส้มากกว่านะครับแต่พอช่วงอายุ 40 เป็นต้นไปก็มีเกณฑ์จะมีการเจ็บป่วยถึงขั้นผ่าตัดได้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ถ้าเกี่ยวด้านของความรักการเงินสุขภาพนะครับ สรุปว่าผู้ที่มีวาสนาแบบนี้เส้นลักษณะอย่างนี้ก็คือหาเงินเก่งมีรายได้ที่ดีนะครับเพราะลักษณะทรงมือถ้าหากดูรวมๆแล้วจะเป็นบุคคลที่สมองดีมีความเฉลียวฉลาดนะครับได้ทั้งภาษาไทยและ ได้ภาษาต่างประเทศอีกต่างหากนะครับเพราะเป็นลักษณะของ สมองและมือนี่เป็นนักแก้ปัญหาทำงานเก่งนะครับ ด้วยแนวทางของสมองลักษณะแบบนี้ ที่มีเส้น เป็นง่ามแตกลงมาประมาณนี้นะครับเนี่ยคือแนวทางเส้นสมอง
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
สรุปว่าเป็นลักษณะของเส้นลายมือที่บอกว่าจะมีชีวิตในความเป็นอยู่ที่ดี เป็นการงานการเงินที่ดีมียศมีเกียรติมีตำแหน่งนั่นเองนะครับฟังมาถึงจบคลิปแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับผู้ที่จะติดต่ออะไรต่างๆผ่านเข้ามาดูลายมือดูดวงต่างๆนี่ก็ ใต้ คลิปข้างล่างนะครับจะมีรายละเอียดให้อยู่ วันนี้ขอบคุณมากๆไปแล้วสวัสดีครับ